วันนั้นฉันได้เตรียมเซอร์ไพรส์ให้สามีที่ได้เลื่อนไม่คิดว่าคุณจะดี
那天我给升职加薪的老公准备了惊喜，没想到你好，我是世贤的女朋友艾丽。他却先给了我一个惊喜。
ฉันคือแฟนสาวของเซียนเอลีแต่เธอให้เซอร์ไพรส์ฉันก่อนอย่ามองฉันแบบนะทุกคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสวงหาทางเลือกแต่งงานกับ
别这样看我，每个事业有成的男人都有追求更好选择的权利。
就是，嫁到我们家这么多年，连个蛋都不会下。妈，你怎
ครอบครัวของเรามาหลายปอคุณไม่รู้อะไรเลย หลังหย่ากับอดีตสามีนอกใจ
跟出轨的前夫离婚后，我重返职场。鼎集团的李时雨，
ฉันกลับไปทำงานที่กลุ่มวีที่อยู่ ไม่คิดว่าอดีตสามีของฉันจะออกไวในขณะนี้ฉันได้เป็นตัวแทนของลูกค้า
没想到前夫和小三此时却成了我的甲方代表。
世界真小啊！
โลกนี้เล็กมากบริษัทของคุณไม่มีใครเหรอไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาจะส่งแม่ติดต่อกับกลุ่มแดมเซียของเราบริษัทของคุณตื่นเต้นมากเหรอ
贵公司是没人了吗？居然派一个家庭主妇跟我们大麦集团对接。贵公司这么肤浅吗？
แค่ดูอายุและเพศ
只看年龄跟性别。
หัวหน้าซินเราสามารถสมัครกับกลุ่มดาแม่นำสองสิ่งนี้ไปใช้ในสถานที่ทำเปลี่ยนคนที่เหยียดสิ
沈总，我们能跟大麦集团申请把这两个带有职场歧视的人给换掉吗？
当然可以。
แน่นอนลี่ซีอยู่เธอ
李旭你，
ภรรยาของคุณรู้หรือไม่ว่าคุณใส่สัวตั้งใจมาทำให้ฉันโกรธฉันได้หย่ากับพงเซียนแล้วเธอไม่ใช่ภรรยาของเขาอีกแล้วทำไมคุณยังคิดว่าตัวเองเป็นคนนอกใจ
你老婆是不是知道你是甲方，故意来气我的？我跟洪世贤已经离婚，早就不是他老婆了。你怎么还把自己当小三？
นายเชิญเราควรดูแผนก่อน
陈总，我们还是先看方案吧。
我私生活很混乱的，孩子都六个月了，他爸是谁都不知道呢。
ชีวิตส่วนตัวของฉันค่อนข้างวัวเด็กอายุหกเดือนแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะตำหนิไม่เป็นไรคุณตั้งท้องฉันไม่สาม
没事，你怀孕我不孕，咱俩这种天生一对
เราสองคนเหมาะกันมาก
呀。
คุณไม่รังเกียจเหรอพี่ชายคุณหิวเจอริงจริงเหรอ
这你都不嫌弃？大哥，你是真饿了呀？嗯，
ไม่เจอริงจริง
假的，
白高兴一场。
ฉันดีใจ
这
ก็ไม่เป็นไร
也行？
ไม่คิดว่าหลังจากที่คุณจากไปฉันจะไม่ไวเหมือนที่ฉันคิดผู้ชายไม่ชอบพอพี่ชาย
想不到离开我以后，连相亲都没人要，果然男人都不喜欢破鞋啊。
大哥你眼瞎呀？我这故意搞砸的好吗？
คุณตาบอดเหรอฉันตั้งใจทำมันพังใช่ไหมเธอยังคงเป็นคนที่ชอบเอาหน้าอยู่
你果然还是这么爱面子，理解，毕竟你很难再遇到一个比我更优秀的男人了。
ฉันเข้าใจว่ามันยากสำหรับคุณเจอผู้ชายที่ดีกว่ากู ในใจกลางเมืองมีบ้านสามหลังรถห้าคันและสาวสวย
市中心三套房，车子五辆，美女相亲吗？
是。